เอาเอาเบิ้งจากโตเด้นะ <laughs>
โชว์หน่อยโชว์หน่อย เอาไม้หลักนี้ไปวางนี่ลูกถอนหลักนี้เสียบไว้แล้ว
ลงลง ลงจากคัน
เดี๋ยวจะวางเบ็ดได้
ลงสามคันที่
จับไว้อย่างนั้นมันก็เหนื่อย
โอเคครับ เดี๋ยวมาดูเขาตรงปลานะครับ ไม่รู้เขาจะได้หรือเปล่านะครับ ตรงนี้ ได้บอกครับ ท้ายจากน้อยได้เด้อ โอ้คันน้อยให้หลายอีซ้อนน่ะ
กันใหญ่เราบ่ไหว
<laughs> ท้ายลง YouTube เด้อ
บ่ซื้อ
ท้ายเอาบัตรทึกกันนะ <laughs> มาตรงเล่นก็ล่ะ
เออตรงนี้
อ๋อ
ฮ้อนอยู่บ้าน
ดีก็ยืดซื่อๆเนาะ
ใหญ่ว่าเพิ่นต้องอยู่ทางเมียเขาที่จะก่อซะ
ทางไหนของพ่อ
ลงไป
นั่นน่ะติ เรามีให้ตรงอยู่บ้านล่ะ
จากอะเฮ็ดมาบ้างบ่ทันโดนเนี่ยเขาต้องทางนั้นคือขอ
เหรอ
ทางนี้มันยังบ่ซื้อวะ
เดี๋ยวกระทึก <laughs>
ทำก่อน
มีห้านลายบอกไปวะ
มันก็มีไปเรื่อยๆกันล่ะ
เหรอ
คนมาเขาสิมากันเล็กๆมีสวยแดดฮ้อนป่ามันดี
อ๋อ แล้วอยู่ไหนครับเนี่ย บ้านน่ะ
ในบ้านของเรา
บ้าน สำเราเนี่ยนี่บ่ อ๋อ ผมอยู่สำเราสำสำสำเราใต้ <laughs> แล้วอันกฐินมื้อใด
ที่ยี่ห้ายี่หก
ยี่สิบห้ายี่สิบหก มีไอ้อย่างบ่มีลำวงบ่
ว่ามีก็ล่ะ
ลำวงห่างเคียงไอ้แดนเซอร์นี่ชาวบ้านนี่เหรอวะเฮ้ย ปีกายนี่ก็เอาชาวบ้านมาเป็นดิ
เอาไก่นี่ก็ ชาวบ้านได้ส่งมานำ
นำวงเขาได้วะดิ มันโซกนี่วันที่สิบนี่วะฮะ มันโซกอะ สำเราก็วันที่สิบสองสิบสาม สำเราไต้อะ เอายามมือสวยยามยามมือบ่ายนี่คนไล่บ่มาตรงป่า
ถ้าได้ออกมา
เหรอบ่รู้
เออ
เอา
เราไปเฮ็ดงาน
โอ้เฮ็ดงานเฮ็ดงานอยู่ไหนครับเนี่ย
อยู่บ้านนะ
โอ้เฮ็ดงานแม่บ้าน
เอออยู่ในบ้านเขา
อ๋อ โอ้ก็เลาะทายอยู่สินะ นี่ก็มาจากร่องบ่เด้อ มาจากร่องวนไปตลาด วนมาที่ไหนเนี่ย
ตรงมา ตรงนั้น
โอ้ยบ่มีหากเห็นคนตรงนี่น่ะเนี่ย มา ทางคุณก็มีว่านเห ใส่กุ้ง ทางร่องหัว
เขาก็พากันลั่งกันออกมานี่นะนี่บ่ที่เด็ก
อืม เอาอย่างมาใส่นะ โอ้โห
ร้อยเนี่ย
มันบ่โดดออกปติ มันบ่โดดออกปติครับ
มาต้มเบิ่งยามมื้อแลง
โอ้ บ่เฮ็ดสวนเฮ็ดหยังเหรอครับ
บ่
อ๋อ เป็นแม่บ้าน ส่งลูกไปโรงเรียนนะติ ฮะ
ไปที่ติดเป็น
ฮะ
เขาติดเป็นเด้อ
เข้าเทคนิค โอ้บ่อยู่บ้านบ่ ใหญ่เบิดละ
ไปจับ
มันก็ยังได้เด้ล่ะ
คุ้มว่าละตัวตัวคุ้มไหม
เขียนเอา เดี๋ยวก็ได้หมกดอกครับ
เมื่อวานนี้ก็ได้หมกน้อยนึง
<laughs> บ่
ห้าโมงครึ่งเราออกมาเมื่อวานนี้
โอ้ก็ได้เด้ล่ะ
หกโมงก็ก็เข้าไป แล้ว
นี่ยังบ่หกโมงวะเนี่ย ห้าโมงครึ่งนึง ก็ได้ทุกบาทแล้วก็
มาโห
เอ๊ะปลารดมันคือตัวน้อย
รถรถ
<laughs>
รถตัวไป
ไปเห็นเพิ่นตรงอยู่ร่องนะโอ้ ตัวน้อยๆน้อยๆ ตัวใหญ่ไปกับน้ำเบิดดิ
ไปกับเย็ดกับตัวนี้
เออ
งานเย็ด
มามาก็อยากเห็นคนตรงหลายๆนั่นเนี่ยออกมา มืดแล้วเนาะ อันนี้ คลองน้ำสักเออหรือคลองน้ำปักเหมือนกันนะ ฮะ
ของน้ำสับไอ้ปักมากับแก้นอยู่ปุ่นอยู่แถวบ้านเราเรา
อ๋อ บ่หมายถึงว่าเขาปล่อยมาจากน้ำสักบ่
ถ้าน้ำสกมาที่ใส่นั้น
เออ
นี่มัน
อันนี้
ใส่เด่น
มาจาก ปักเหมือนกันนะวะ
มา มาจากทางนั้น
แต่ส่วนมากของแบบนี้นะ เขาสิปล่อยมาจากน้ำสักนะ แล้วก็ออกไอ้เขาเป่งมาจากนา หรือว่าสังใดกระบรูน่ะล่ะ <laughs> ติดอยู่ซ้อนอยู่นะตัวนึง
รอบเดียว
ติดอยู่นั่น บ่ได้พอหมกแล้วติ ตุกบ้าตุกบ้าบ้าอ่ะ
เป็นหลายคน
ขวางทางขึ้นบนเนาะพอได้ เอาเราว่าเพิ่นแข่งเรือแข่งเรืออย่างกันวังลอยกระทงนะ
โอ้ยยนั่นเรือลำน้อยๆน่ะ
พายักษ์ดิ
เออ
อืม
แข่งกันน่ะ นี่ยังไม่ยังบ่ดอก
<laughs> ลอยกระทงมาดิ
ได้มาเบิ่งเด้อ
บ่ บ่รู้ซ้ำน่ะ รู้ก็สิมานะมาทายมาหั่น แปลกดี <laughs> แข่งเอาเงินกันซื่อๆนี่แหละวะเงินรางวัล
กันซื้อที่แล้ว
แข่งประเพณี
ได้เออประเพณีกับหมู่บ้าน
ลอย ลอยบนวัดนั่นติล่ะ
เนี่ยลอยนี่อยู่นอกจัดอยู่นอกพี่เด็ก
อ๋ออยู่แยกเหรอ อ๋อ มีของคุ้งของใครนะวะ
เป็นอะไรของข้างทาง
บ่ โอ้บ่ได้มาเบิ่งเด้อล่ะ จัดทุกปีมั้ยบ่ เดี๋ยวปีหน้าเดี๋ยว สิมาทาย ก็หากลับมาอยู่บ้านได้สองปีบ่รู้เรื่องหยังเลย โอ้โดดดงเด้งดงเด้งหั่นล่ะ ทุกบาทกันนะ
ได้เป็น
<laughs> โอ้คุณก็มาหาซ่อนวะ ซ่อนได้ขึ้นนะ ตรงได้ขึ้นนะ ตรงมาแล้วก็ละ
คุณนั้นคุณเนี่ย
มาหันนี่ติ เดี๋ยวโอ้สิเข้าไปเบิ่งจากหน่อย ไปตรง
บอกว่า
สิเต็มแล้วเอาเนี่ย ไปใกล้เหรอ อยู่ไหนหุ่นละ
คุณน่ะเป็นทางมาคุณน่ะ
เนาะ มันไปซอสได้บ่เนี่ยทางเนี่ย
คุณตับคุณมันคุณบ้องนั่นน่ะ
เหรอ
เป็นให้นาไป
อ๋อ
ฮอดขวนคุณนั่น
อ๋อ ลงหันว่านะไปเบิ่งเพิ่นจากน้อยกันนะ มาทางนั้น <laughs> ถ่ายเลยนะครับ ถ่ายไปลง YouTube โอ้ย เจ็บตีน โอ้ย โอ้บาดเล็กครับ เข่งน้อย
ป่านบ่ตัวนี้
ไปเข่งน้อยเนาะ ปลาซิวก็ตัวน้อยๆน้อยๆ <laughs> เอ๊ะปลาซิวห้วยไหม
อืม
โตเท่าเนี้ย
อืม ตัวนี้นะห้วย
<laughs> ขนาด
ปลาซิวมันอัน ข้างปีข้างห้วยนะ
ขนาด
อันนี้มันหากมีน้ำดิ
อืม
มันก็เลยตัวน้อย
เขาเอิ้นปลาซิวอย่างปลาซิวน้ำเข้าติ
อืม
บ่
พูดแล้วมันที่ตัวใหญ่ก็ ถ้าน้ำบ่แห้งก็พูดละเมษา
อืม
เพราะว่าปีนี้มันแล้งดิ
บ่ โอ้แต่น้ำมันมาเที่ยเดียว เนาะปีเนี้ย
น้ำมาเทีเดียว
เที่ยเดียวแล้วก็หนัก
ปกติเรา นายสร้างมันบ่เข้าใจคันนายสร้างเข้าใจมันก็บ่ท่วมหรอก
บ่ ย่านเขาว่าอันย่านน้ำบ่พอใช้ว่าติ
โอ้ยบ่เสีย
<laughs>
บ่เสียอันคนที่เขาเกิดอยู่ในตำบลมันติ้วบ้านสุกห้วยไรนี่เว้ย
บ่
อันตัวน่ะคนเกิดในกรุงเทพคนต่างจังหวัดน่ะ
แม่นบ่
ที่มาเท่าคนเกิดอยู่กับทินตรงไหนบ่
แม่น คนกินนะเขารู้ว่า คนต่างจังหวัดเหรอ
เลยบอกให้วังคนดูไว้ให้จำไว้เด้อว่า ตราบใดถ้าเป็นบุญเข้าซากเราเก็กมาเล่นอยู่ตลาด น้ำห้วยขอนแก่นอย่าสิท่วมบ้าน
แม่น
ทางที่บ่ท่วมบ่มี
สิมา สิมาช่วงนี้อะเนาะ
วะ อืม
เอาเว้าง่ายๆถ้ายังบ่ออกพรรษาอย่าไปไว้
บ
ไว้ใจ่
อัน
บ่
อันเขาก็เลยถามว่าตาเป็นอย่างจำได้ว่า มันเคย มาอยู่นี่เกินลา เออมาเอาเมียอยู่บ้านช่องสมเราเนี่ยวะสี่สิบปีแล้ว
ครับ ครับ
เออพอเก๊กเล่นอยู่ตลาดยามใดมันท่วมยามนั้นไหมวะ
ท่วมทุกปีแม่นบ่
ก็มันนะวะ
เอ้าแม่ผมก็ว่ามีอยู่ มีอยู่ช่วงออกพรรษาเนี่ย
เออมี
อ่ะ
ออกพรรษานี่มีอยู่นะอันน้ำนะเว้าเรื่องอ่ะ
ก็ยังมีท่วมอยู่ นั่นน่ะ
เว้าเรื่องที่ท่วมนี่ ฮะน่ะเก๊กมากลางเวทีเล่นงิ้วฮะน่ะ
ครับ
เอาจนได้
ครับ
เออที่แรงไปไหนก็สร้างห้วยขอนแก่นเนี่ย
อืม ครับ
ปีนั้นเขาสร้างเขื่อนขึ้นทีแรกอ่ะ
ครับ
โอ้พอสร้างขึ้นเสร็จป่าป่าไปตั้ง พอไปป่าไปตั้งเห็นฝ่า ฝ่าอันที่เขาเปิดน้ำลงมาให้ชาวนาเนี่ยเห็นฝ่านี่ระดับเห็นฝ่า
ครับ
ยายอยู่บ้านว่าโอ้ปีนี้อย่างแรกคักแรงแน่มันดาซี มีน้ำเฮ็ดนาที่ว่า
อ่า <laughs>
อย่า คันฝนตกจากสองมือแล้วคันไปบ้านแล้วคันเห็นฝนตกแห้งๆแล้ว เก็บฟืนเก็บถ่านขึ้นสูงๆด้วยวะ
ครับ
เก็บของอุปกรณ์อย่างขึ้นสูงๆมันดาซีมาที่ว่า
ครับ
บ่เกินสามถ้าตกสามมื้อสามคืนบ่เกินมื้ออื่นแล้วมันที่มาปะ
เมนเมนเมนเต็มเร็วกว่า
โอ้ยพอเก็บของขึ้นสั่งมื้อเนี่ยมาเมื่อคืนฝนน้ำเบิดคืนซอดแจ้งอ่ะ
ครับ
โอ้ยในเราสองโมงเช้า ฟังเสียงก่อไผ่น้ำห้วยอ่ะ
ครับ
สร้างมาห้ำห้ำห้ำ
เอ้า ผมเคยไปจับเวลาเวลาน้ำขึ้นน่ะ เอาอันอย่างใหม่ไว้แล้วก็จับเวลาเบิ้งเนาะ สิบห้าวิไอ้สิบห้านาที ขึ้นมาเซนนึงอะ
โอ้มันมาเต็มที่แล้วดิมันมาแต่ทั้งเทิงเพราะมันมาแต่
<laughs>
วังยาวห้วยละหงวะ
ครับ
มันมาแล้วดิ
เออ
อันซ้ำน้ำประปานี่อันเบ้าเรื่องในอำเภอลุ่มสักนะถ้ากินอยู่ในอำเภอลุ่มสักเนี่ย เรือกินนะเพราะว่า
เหลือกินเหลือกิน
อันถ้ำน้ำหนาวนะมันแห้งบ่เป็น
ครับ
น้ำบ่ใส่แห้งได้ลูก
ครับ
เดือนห้าเดือนอย่างก็สร้าง
ครับ
โอ้โหพวกเขาอันสงกรานต์ยามสงกรานต์
ครับ
ผู้บ่าวผู้สาวไปเล่นน้ำมันมีเครือบักกะไดลิงฮะ
อืม
โอ้ยเขาไปชี้เครือบักกะไดลิงโดดน้ำมันตาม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 
<laughs>
ออกจากหันกันหน้า อืม ใกล้สิไปบุญถ้ำนะ
ครับ
โอ้ผู้บ่าวผู้สาวนี่
ไอ้ ทำไงอะดิ
เออถ้ำน้ำหนาวนะตัวถ้ำน้ำหนาวนะ
อ๋อ
ก่อนที่ไปถึงถ้ำมันจะมีวังบักนี้
อ๋อ
โอ้ยมีกบไม้ใหญ่มีมันเป็นป่าที่เขาบอกให้ค่าเดี๋ยวแล้วตัวน้ำอ่ะ
ครับ
เย็นดีโอ้ยพวกผู้บ่าวผู้สาวเล่นน้ำ
ครับ
ตามาเล่นน้ำเขาแม่มาเล่นน้ำเขาแม่ก็ว้ายแต่ขนาดมานั่งเบิ้งกันหนาวแล้ววะ
ว่า <laughs> น้ำเย็นน้ำหนาวอ่ะ
เขาเล่นกันตามน้ำตามน่ะ รถนี้โธ่
สม
ครับบ่มีคนเอาของไปขายเท่านั้นน่ะ ต้องออกมาซื้อนอกออกมาซื้อในร้านจากกิโลกว่าๆ
มัน
ยังได้กินอ่ะ
มัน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 บ่ค่อยมีคนไปติหรือว่าไง
อืมมัน มีแต่คนไปเที่ยวไปซุ่มทำอย่างซื้อได้ล่ะ
อืมไปแล้วก็ออก
เออแล้ววัยรุ่นไปเล่นน้ำมันก็น้อยดิล่ะ
ครับ
อืม มีแต่พวกเด็กน้อยรุ่น
ไป เขาไปไปเห็นแล้วเขาก็ออกมากันดิ
เออรุ่นมหนึ่งมสองนี่ก็ไปเล่นน้ำแล้วก็มา
อ๋อเด็กน้อย
หนาวแล้วอ่ะ
เด็กน้อยมันยังบ่ทันมีต่างหลายรุ่นนั้นน่ะ
บอมันหนาวมันไปเล่นหนาวแล้วมันก็ออกมา
เหรอ
มากินกันอยู่นอกพี่ละเต็ม
อ๋อ
ผู้เข้าไปก็เข้าไปผู้ออกก็ออก
อ๋อ
ทำสร้างอยู่ในถ้ำท้อนี่เนี่ย
เห็นบ่
ที่ที่ไงกูคุ้นจากน้อยบ่
ครับ
โอ้คอดแห้งกอกเลยเห็นแต่หินนี่ ห้านาทีเขาน่ะเต็มรุ่นคู่นี่เลย
อ๋อ
ถ้านั่นย้อยลงมาที่ซื้อลิย้อยปั๊บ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 
ครับ ครับ
เก่งเตอร์เว้ยทำเหรอวะ ขึ้นไปเถอะบุญเขาไม่ให้ข้ามเขาให้ข้ามก็ข้ามไปได้ข้ามบ่ได้เขาไม่ให้ข้ามเขาย่านตกลอดลงไปในถ้ำน้ำมันตกลงมาแล้วมันลอดลงไปอย่างเสียออกทั่ว
อ๋อ ครับ อ๋อ อันถ้ำใหญ่ถ้ำอันแก่นแขนยอดนั่นบ่
ถ้ำน้ำเน่าอย่าเสีย
ทางทางฮีติ
เออ
ทาง
อย่างเงี้ย
ทางไงห้วยละหงเหรอ
มันขึ้นไปทางหลักด้านไปเหรอ
โอ้แล้วก็กระถ้ำใหญ่หั่นน่ะ
เออทำไงนะทำไงมา
เออถ้ำใหญ่บนแก่นแขนยอดนั่นน่ะ ถ้าขึ้นไปทางเนี้ย
เข้าไปในเข้าไปในในพุ่นนะ มีบันไดขึ้นไป
ครับ เอ๊ะมันมีวัดอยู่บ่ฮะ
บอบ่มีหรอก
บ่มีนะ
มีบันไดขึ้น
อ๋อมันมีป่าเนาะแต่ว่ามัน ตัวน้อย
เห็นไหม
อ่ามันมีซไอ้ตรงก็ได้ด้วย
ถ้ำน้ำหนาวกับถ้ำ ถ้ำบ้านน้ำกอนี่โอ้ย ถ้ำน้ำกอใหญ่กว่า
แม่นบ่
ถ้ำใหญ่หั่น เจ๋งๆดอกยางปัง
อือ
ไปถ้ำเมฆนี่ โอ้ย เข้าไปกันนี่บ่ให้ว่ายิงว่าสายกันเข้าไปอ่ะ
ครับ
เออบ่บ่ให้ใส่บ่ให้ใส่หมวกแดงบ่ให้ใส่เสื้อแดงเข้าไป
อ๋อ
ถ้ำเมฆอ่ะ
ครับ
เข้าไปเราห้ามว่ายิงว่าสาย
อ๋อ
จับกันซุนกันห้ามห้อง เขาจะเขียนไว้เลยละเขา
ครับ
เขาประกาศไว้จากฟ้าจากปีมาแล้ว
ครับ โอเคเดี๋ยวผม กลับก่อน
โอ้ยไปเที่ยวกันนี่ พวกผู้บ่าวผู้สาวแตกกันสวดไปสวดไป
<laughs>
มักหลายถ้าแม่มันบ่รู้จักยิงกับไทยเด้
ครับ โอ้นี่มาแป๊บเดียวก็ได้วันนี้กันเนาะ
มันบ่ถึงหรอกเนี่ยลูกคันปกติเราตะกี้เรามาจุ่มเหมือนที่เราบุดเดียว
เนอะ แป๊บเดียวบ่เดี๋ยวกระทึกครับเดี๋ยวกระทึก
นี่น้ำมันล่า
ครับ อุ้ยอุ้ย โอเคครับคลิปคลิปนี้ก็คงจะไม่มีอะไรมากไปกว่านี้แล้วนะครับ เพื่อนๆนะครับที่เข้ามารับชมใหม่ก็ฝากกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปไว้ด้วยนะครับสำหรับเพื่อนเก่านะครับก็ขอขอบคุณมากๆนะครับที่ให้การสนับสนุนกันมาโดยตลอดนะครับ คลิปคลิปนี้ก็ บ๊ายบายครับสวัสดีครับผม ไว้ไว้คลิปต่อไปนะครับเจอกันใหม่นะครับ